สวัสดีครับ มือนี้เฮากะมาสาปลาครับผม อยู่หน้าครัวคุณหลูครับ กับทีมงานครับบอมแอร์ไล่ครับมือนี้ครับ คิดตันกับมาครับผม
อย่างนั้นไหม
คิดตันนี่ละอีเดบุกกับมาครับผม ทีมงานเฮากะมีตำบักหุ่งครับมือนี้เผาปลาครับผม
ปลาท่านไหนได้อยู่
ปลาตลาดครับ
ปลาใช่ไหม นี่ครับครัวคุณหลูครับ
ปลาตลาดครับ
มือนี้กับเครื่องสองสูบครับพี่น้อง สูบซอยกันครับ ปลาปล่อยไว้จักถุงวะ
ปลาปล่อยเป็น4 โลครับ
ปลาปล่อยไว้4 โลถาเบิ้งนะครับ
เดี๋ยวพอ4 โลวะครับ
นี่เครื่องสองสูบครับพี่น้องสูบซอยกันแบบจวด กำลังบกครับพี่น้อง นี่คือการตีไก่ครับผมนี่นำกันแล้วครับ ไก่ตีครับผมนี่ ไหนโชว์นะไก่ตีเป็นยังไงโชว์ไก่ตีนี่ครับ
ตีหัวละกัน
หัวยานะครับของเล่นสมัยโบราณครับเอาจัดตียังไง นี่ยังสี เอา นี่ อย่าว่าตีกันแน่หน่อย
ไอเนี่ย
เอาแล้วพี่น้องปลาตายแท้ละว่าได้กินหรอก
โอ้ยอย่าทำโอ้ย
ปลา บ่ายสามกับบ่บก บ่ายสามกับบ่บกแนวนี่ ไปซื้อน้ำมันมาอีกโดน ขณะนี้เราก็ได้ไปนำกำลังทัพมาเพิ่มเป็น3 สูบนะครับ สุดยอดมากครับ เครื่อง3 สูบครับผม น้ำเลิกไหล ปอดยังย่างถ่วมเพียงแอว เพียงข้ออีเดบู ทีมงานกำลังล่อเก็บครับ เก็บปลาครับผม ครับผมตอนนี้เขาก็ได้วัตถุดิบชั้นดีครับอันนี้คืออย่างครับผม
สีแดงครับ
จิกไอเดียนนะครับผมอ๋อคือตัวใหญ่นะครับอมโชนะ อมโชนะ อย่าโยนอย่าโยน ฉีกไอเดียนครับผมอันนี้คือฉีกไอเดียนนี่อย่างนี้ครับ
สีแดงพันเผาครับ
ยืดออกก็ได้จับสองมือยืดออก โอ้ยพี่น้องฉีกไอเดียนครับปลาไหลโคกครับ
สีแดงพันเผา
อมโชนะอมโชนะ
เอาใส่ถัง
เป็นไงครับสถานการณ์ตอนนี้ครับ
เละครับ
ขี้ตมเพียงไหนครับ
นี่แหละครับ
ขี้ตมเพียงข้อว่าแม่น้ำนะครับพี่น้องขี้ตมครับผม
น้ำยามครับนี่ครับตรงลง
อันตั้งแต่ลงไปนี่มีปลาซุ่นหรือเปล่าครับ
ส่วนนะครับแต่ว่าจะเอาอะไรวะครับปัญหามันจะนี่
สากับพังมันพังลงเลยรูจะเบิ้ง สาขุดไหมครับเพิ่งขุดปีกายนี่ครับ
โอ้โห
จับโชว์นะบอม จับโชว์นะ จับปลาคอใหญ่โชว์นะครับ เกม
เย้
สงสัยสิได้ซื้อปลาครับผม
ต้มหลายปลาสิเกม เอาสายยางมา ไหนไหน ลงมาแต่ก่อน
โอ้ปลาสลิดไงโชว์นะฮะ จับโชว์นะ เจอแล้วครับปลาสลิดไงโอ้ย ที่เด็ด พี่น้องครับ ใหญ่ใหญ่ พี่น้อง
เอาพี่น้องครับพี่น้อง
ได้ปลาเขาใหญ่สองโตแล้ว
วัดกันวัดกัน โอ้ย
ไปคนละตัวคนละคนละคนละ เฮ้ยเดี๋ยวใส่ของไว้บ้านอยู่ตรงว่า ไอ้บ้ามาสอบไม่ได้ โอ้ปลากำลังออก
ไอ้บ้าสอบแล้วตัวแบบไง
สอบ
กูสากมาแบกไล่กูขี้เกียจหมด
โชว์เลยโชว์เลย
โซ่แน่โซ่แน่แล้ว
โอ้ยจริงที่โหยดี
เปิดสอบไหมนะ
เฮ้ย เจ้ากู
เอาขึ้นเลย นี่เอาไป
ปลา
ได้แล้วได้แล้ว อยู่แล้วอยู่แล้ว อยู่แล้วปอดพี่น้อง
โยนมาโยนมา
ปอดพี่น้องพี่น้อง
ป้าเมื่อกี้ตรงนี้
ไอ้ลูกไอ้ลูก ปอดพี่น้อง
โยนมาโยนมาพี่ มันแม่นด้วยลูกพี่
ดูนะครับวิธีการโยน เว้ย เจอกับกู
นี่ได้ว่านะ
พี่น้องบัง ได้มาได้พี่น้องบังพี่น้อง
โอ้
ปลาตาบอด
โอ๊ย
ตัวใหญ่อยู่ดิ
เห็นปะหัว
ตัวใหญ่อยู่ดิ ให้จับให้เบิ้งครับ จับให้เบิ้ง
เอาใหม่มาเนี่ย
ใหญ่อยู่ดิพี่น้อง
จะไปตีมันนะตัวน้อยนั่น
บอมบอม
นั่นตัวนี้
เดี๋ยวเอานี่เอามาใส่ซอย
ตีนี่นะ
ลูกของลูกบ่ได้แล้วเนี่ยติด
นี่ครับพี่น้องปลาที่เขาได้ครับ จะถือว่า มาตรฐานอยู่ครับพี่น้อง แต่ตัวงามเลย ปลาสลิดกับปลาคอปลาดุกครับผม ตัวใหญ่อยู่ครับเดี๋ยวมาทำเมนูกันครับล่างโตนะครับผม นี่จานบอมกำลังล่างโตครับผม สูบน้ำบาดาลครับผม ครับตอนนี้เขาก็กำลังเห็ดเนื้อกินนะครับอีดบูกำลัง
ที่เด็ด
อันคั่วปลาครับผมคั่วปลาต้มครับปลาคอตัวใหญ่ครับ
เออ
โอ้ยเทพยังใส่ขี้ครับ กำลังใส่ขี้ครับ
ให้เรากินให้แม่ม่านอยู่เด้อ
ไปเฮกินเอง
นี่ ฟักแบบว่าขาดใช่ไหมระบุ
เอากินแม่ตำบักหุ่งนั่น
แบบว่าไปฆ่าอยู่หมอเห็นมันขาดเองยังไงนะ
มันเห็นบ่เป็นดอก
เอา ก็ฟักแบบจงไว้ นั่นละเชาะ นั่นละ
โอเค
นั่นละ
เดี๋ยวมาเล่นเกมแล้วตาหนึ่งก็
ช้ำๆนี่ครับ เขากำลังทำการคั่วปลาครับ
ติก้อยครับติก้อยครับ
ปลาก้อย อันนี้เขาเอิ้นปลาอย่างครับ
ปลาสลิดครับ
ปลาสลิดบางบ่อก็อร่อยบางบ่อก็ไม่อร่อยนะครับ
นั่นบักม่วงก้อย
เอามันก้อยได้อยู่ไอ้ลูแซ่บบ่นี่
บางบอก เสียครับที่เด็ดครับที่เด็ด
ว่าที่เด็ด ทอดนี่แห้งแซ่บครับคือหน่อยแต่ว่าปลาสลิด
ไปที่โตกับเหลือที่โตคือเขาครับ
ปล่อยซีตัวก็เหลือซีตัวครับ ทำการคั่วบ่ครับบัน
ครับผม ปลาสลิดแต่เดียวครับ
การคั่วก็บอกให้พี่น้องฟังแหน่ว่าต้องเฮ็ดจั่งใดแหน่
เขาก็ต้องขั้นแรกเขาต้องเอาขี้ออกครับ
คีบ เอาคีบมันออกก่อน
สิป้อเบียน่ะ
บักหัวลงไป นี่ ตัดหัวมันขาดครับพี่น้อง หัวมันนี่สามารถเอาไปต้มได้อีกแม่นบ่ครับ
ไปเห็
แล้วก็ขี้มันนี่เฮ็ดแจ่วขม
ดแก้วครับ ผมอำล้ำพี่น้อง ขี่มันเข้ากับตองอครับ ไม่งั้นขมครับขมอำลำครับ
โม
ปลาบ่ตายครับพี่น้อง นี่ครับจานบอมกำลังล่างปลากำลังสิเผาครับ
อ๋อฝรั่งกำลังจะล้างปลาตอนนี้
ครัวคุณหลูกำลังสิเอิ้นนี้เข้าเอิ้นหยังนะครับบังครับ
เพื่อน สับครับฟักครับ
ฟัก ทุบก่อนนะครับพี่น้องทุบกลางมันก่อน
ฟักแบบอะไรครับฟักแบบนี้ครับ
ฟักแบบนี้ครับฟัก
ฟัก
มึงอย่าไปรู้โป๊ะโป๊ะโป๊ะเนาะเออ
อ๋อ
ฝรั่งเห็ดบ่เป็น
ฝ รั่งเพิ่งเคยทำครับผมฝรั่ง
หากินบ่หมันมักนี่ฝรั่ง
กำลังจะย่างปลา
น้ำบ่เพียงเขายังงมปลาเลย
ฝรั่งติดลม
บู๊ยเหนือมันแหม่เนาะ
แน่นเป็นแน่นครับ อุ้ยมัน
ลาบเหนียวได้บ่อยู่
อะไรว่าลาบเหนียวเลยวะ
เนี่ยทำการเผาปลาครับผม ปลาเขากับปล่อยแบบหลายครับ พอเวลามาจับแล้ว
เสียเบิด
เสียเบิดครับ ตั้งหม้อต้มปลาครับผม อีดบูกำลังเอาคาครับผม
บ้านหมด
นี่
แล้ว
ปลาเทียม
อีสานบ้านเฮาครับมีเหมือนสุยางครับผม
นี่ปลาเหมือนระบบหรือต่างเอามาทำ
นี่วิธีการหักคอ
ในปลา
เหลืออยู่แล้ว
เนี่ย ฝรั่ง
อ๋อฝรั่งกำลังจะหักคอปลาคอนะ
ปลาขอพอง ปลาขอพอง
เขาเรียกปลาคอ
ว่าก็อยู่ว่ามันเก้าหุ่นแล้ว
ฝรั่งก็
มันมีดอกปลาขอ
อ๋อฝรั่งหักคอปลาคอ
เอาแต่โอเอก็ยังมีอยู่
ครับ
อ่ะมีจานปลาดุกไหม
อยู่อีสานบ้านเฮาบ้านดงแค้นใหญ่ครับ
เอายังพอ เอามาอย่างปลาดุก ตัวอย่างเหรอ
ที่นี่ท่องลม
หูจักอยู่บ่ทงลมทางไปอัน
น้องแซง
น้องแซง
นี่แห้งนักเลย
ทางไปอัน อีหยังก็ อันนั้นนะ ที่เฮา
ไอ้ตัว
ไปอันตึกแหนั่น
น้องคอน
น้องขอนหูจักอยู่บ่ครับน้องขอน
น้องคอนน้อง
ฝรั่งหูจักอยู่บ่น้องขอน
อ๋อฝรั่งก็รู้จักน้องคอนอยู่ตอนจะมี
เพิ่นสิลงยามใดก็จังน้อยว่าแม่นบ่น้องขอน
เมษาครับเมษา
ฟอน
เมษา
ครับ
เห็นสี่แยกเลยเหรอวะ
เอ๊ะ อยู่เหมือนมึงแกกูอยู่เหมือนมึงแก
ขั้นตอนต่อไปก็คือ
เขาดิขันบักนาวครับ
คั้นบักนาวเนาะครับเนาะ
ขันบักนะขันปลาใส่บักนาวครับ
บักนาวมาจากประเทศเวเนซุเอลาเนี่ยครับ
เน่าด้วยครับ อย่าไปเหยียบสายยาง
เราไปเฮ็ดไฮไลท์ ไฮแบบมีฝีมือ เย้
อ๋อเขาพิษมองพิษมอง
โอ้ โทษ
แบบเพียงกับเบี้ยมือขึ้น ไป
อันนี้ก็ต้มปลานะครับอ่ะ จากเช
เพียงเนี่ยพงก่อนมัน
ฟบุกครับ เชฟซิมไปเบิ้งนะครับ
นี่เหรอวะบีบังหน้าเขาต้องใส่อารมณ์น้ำครับ
เอาหนึ่งสอง
JKR
กี่
JKA
โอ้โทษเอินเจแสงเนี่ย
บ่เปียงเบียร์วะ บ่เปียงเบียร์เปียงเบียร์อย่าท้อไป
อ้าว
ต่อไปเขาก็ติขั้น
ขันครับขันใส่อารมณ์อยู่ครับ
เพื่อจะเอา น้ำข้าวอะครับขั้นก็ โอ้คือถ้าได้เต็มกำคือดีๆนะปานนี้เลยนะ นี่ถ้าเต็มกำนี่ใครแน่นี่เขาจะขวางยัง ไม่นี่หรอ
น้ำเขาขันแล้วเขาเดี๋ยวไปใส่ไอ้
ไปใส่ต้มครับใส่ต้ม
ใส่ต้มนะครับมันก็อยากให้
ให้รสชาติ
ชาติที่กลมกล่อม
กลมกล่อมครับ อยู่กับต้มครับ
ขี่ปลานี่เขาก็สามารถ
ขี่มือพร้อม
เห็ดแก้วได้ครับ
ขี่มือเป็นเรื่องธรรมศาสตร์ครับ
ไผ่บ่รู้จักครับเฟมอีโคไลครับนี่ครับเฟมอีโคไล เฟมอีโคไล
นี่แหละครับ นี่แหละครับ ป๋าจวมภาคสองครับ
แล้วปลาจวมแล้วเป็นนี่ยังก่อน
แล้วกินเหล่าหลายแล้วตาย
บ่แล้วเป็นนี่ยังอยู่ดงจับปูเฮานี่
เป็นคนที่จำ
มึงล่ะพอจะจำต่อไป
ป๋าจวมภาคสองครับ
ปลาจวมมากสองคือเริ่มคือกันแล้วเว้ย
อย่างเขาน่ะขั้นแล้วเขาก็ เอามาใส่น้ำต้มดูการเปลี่ยนแปลงของน้ำครับ น้ำจะขาวจนพูนคือหีเล็กหน่อย นี่มาเขาก่อนว่าหมกขี่ปลาครับ
หมกขี่ปลาครับพี่น้อง
เห็ดแก้วครับเห็ดแก้วครับ
เห็ดแก้วเบ้ยอันนี้ก็ต้มครับเดือดได้ครับผม วัตถุดิบที่ใส่ไปมีอย่างเนี้ยครับ
ใส่บักพริกกับ น้ำต้มปลาแล้วก็เกลือครับ กับผงนัวครับ
โอ้ผง
เนี่ยปากกระดำ
ครับผม มาครับ ถึงขั้นตอนก้อยปลาแล้วครับผม
เขาก็ใส่ผักครับสะระเน ต้นหอมมักซี่นะครับเนาะ
ข้าวคั่วครับ
ข้าวคั่วครับ
มึงถามพองมึงนี่นะเอามาถามมาคุณดูดิไปถามแม่นเลย
หลังจากนั้นเขาก็คนมันเข้ากันครับ
มนุษย์ครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้แล้วนะลืมใส่ผงนัวครับ
ผงนัวของเขา
ผงนัวครับผงนัว
ผงนัว เขียนไว้พ่อ
ผงนัวครับ
ผงนัว
เขาก็ใส่
ป๊า
ใส่ละบ่แม่นเครื่องกรองเขาขัว นั่นเว้ย ใส่หลายแซ่บหลายครับนี่หยัง ตัวจับแดนมั้ย
นี่ไหน
ก็ไม่แม่ม นี่ครับคนเข้ากันครับ
มนุษย์ครับ เฮ้ยจะแสบเหรอวะ นี่ของแท้ต้องเคาะหมอ
บ่ายสามก็ได้กินหรอกโม่หรอ
หยอดน้ำบ่
บ่ครับนี่เขาบอกก้อยผงผงนั่นเลยครับ
น้ำปลาใช่หรอครับ
ปลาเขาคั่นเกลือแล้วครับเจ้าบางหน้าเขา
เขาผมใส่อีกเนาะครับ
บ่ครับรสชาติดีครับปรุงไว้เป็นสูตรทั้งร้านครับ
สูตรทั้งร้านนะครับพวกคุณดูครับใครอยากมาซิมก็เรียนเชิญครับผม คือเหล่าขาวแล้วครับ
ดูนะครับ พูดละฟังกำมะลำไฟยิ่งเข้า
นี่ครับผักนะ
เยี่ยมครับ
มาครับ
นี่ครับ
หอดเวลาสแต็กแล้วครับ
เขา
มาเด้อครับพี่น้องมาสแต็กน้ำกันครับผม ตำบักหุ่งครับผม
เผาปลา
แรงงานพม่าครับผมฝรั่งกับพี่ครับ
ฝรั่ง
อันนี้ก็แรงงานพม่าครับผม
ฝรั่งจะเตรียมตาบักฮงไงเบิ้ง
ครับเสียบิลลี่กับมานะครับผม
เลยเดี๋ยวเขากูว่าใครกินได้เขา
บ้านดงแค่เงาบ่เคยกินนะครับ
เจ๊
คนนี้จำ
ก้อย
ไหวคนนี้จำบ่ไหวเหรอครับ
ไอ้จอมไอ้จอม
ขั้นแม่นเต่าแม่นั่งของก็ได้เป็น
บ้านเบียดเอากันเด้อบานนี้
ซ่อนเบิดละเว้น
เบิดแล้ว
มาครับพี่น้อง เทปเข้ามาแล้วครับผม
จวดคือเขาครับจวดคือเขาครับ
นี่ครับ
จ้ำขี้ครับขี้ล้วนๆครับ
เอานี่
นี่ เป็นยังไงครับรสชาติ
เจ้าครับเจ้าครับ
ตั้งใจ
นี่
นี่
มันบ้านครับ
มันบ้านครับผมเอาตำบักหุ่งไว้เท่ค่ะเลยกินแบบวัดป่า
ต้มอยู่อ่ะ ไม่ต้องไปดังหมดเลย
คำแบบไง
โอ้ดีเลย
แฟนไม่เคยกิน
แสบอีหลีวะเนาะ มันต้องกินทั้งทีแหละมันยังแสบน้อยหรูเนาะ
มาดูครับมีมาดูครับ
พอเขาน้ำเนี่ย
กินทั้งสี่ล่ะว่าแต่
มาหนึ่ง
แต่สองหอนแรงนะ
หนึ่งมาหาไอ้เนี่ย
คือสูบน้ำแล้วเนี่ยวัดคือน้ำเต็มสายไปสาวไหมไปปลาถึงไม่กี่ต้ม
เอาไปล้าง
เป็นไงครับเสียบิลลี่
ผู้ใดอยู่ไกลกันดูหน่อยเอาไว้ข้างๆต้นนี้หน่อยนะ
แซ่บบ่ครับ
อุ้ยเขาบ่คูกันเว้ย
เออเนี่ยมันนั่งแป๊บ
เด็ดกลับเอาเลย เน้นกลับบ่คันเน้นกลับคือว่ากลับบังหันนิ่ม
ถ้าเขาพ่อแบบไม่ได้ใส่หรอกใครอยากกินไปอยู่บ้านไป
แปลไหนบ่
ที่เด็ดครับ
ใส่ปลา
ไม่ได้แต่คุยขาดเดียวนี่เราบอกว่าไม่มีเขา
ฝรั่งพ่อเอาไปตะโดน
เบ้
รู้ทหารมาทหารมาครับ
โอ้จ้า
ผู้ใดก็ มาแบบแซ่บ
แบบแซ่บ แมงฝรั่งบ่ปากเลย
ฝรั่ง
แซ่บหลายจนปากบ่ออก
บ่ถ้ากินหมดแบบนี้
เบียร์ฮอดไผล่ะ
มันคุ้มเลยแค่เลย
บ่มันก็เป็นให้กินอยู่
บาดเอาเบียร์อยู่บ่ บาด
แซ่บหลายจนปากบ่ออก
ฝรั่ง
ขา
เริ่มเติม
ดหยัง
เริ่มมายังดู
ลืมผักยังดุก
ไอ้ดูกับเมียต้นสวนกับต้นบ่ได้ตากแห้งเลยครับ
เอามา ป้าใส่ไว้อีหยัง
ครับพี่น้อง
เอาเนื้อปลาไม่ลาด
คลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี่แหละครับเดี๋ยวผมนี่
บ่ทันหมู่มัน
นิ่ม
หาคลิป
ต้นไหนใส่เขา
ไม่เบิ้งเรื่อยๆครับ
ผมนี่บ่ทันหมู่มันครับพี่เขาบอกตรงๆเลยครับ
สไตล์อีสานมาเฮ้าเพราะว่าผมกินมาทันหมูนะครับ
ยำยำเอาปาก
เขาก็ที่เมิดแล้วครับ
เผ็ด
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ทำนี่แหละครับพี่น้อง
สวัสดีครับ
โอ้ยโอ้ยยิ้มนี่มัน